นะครับวันนี้วันหยุด ออกมาเช้าๆครับผม วันนี้ยังไม่มี น่าจะไม่มีใครมาก่อนนะครับหมายนี้ <laughs> เหยื่อที่ใช้ครับผม มอนเตอร์ครับผม ลองดูครับจะมีตัวหรือเปล่า ขึ้นสายใหม่มาเลยครับวันนี้ โอ้ไม้เดียวโดนเลยครับโอ้ ถูกที่ถูกเวลาครับผม ตีข้ามฝั่งแล้วก็ลากลงมาครับกัดเลยครับผม ใสสวยครับ นี่แหละครับปัญหานี่ สวัสดีตรงนี้แหละครับปัญหามันอึบโอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย เจอสัตว์ประหลาดแต่เช้าเลย ไม้แรกก็ติดยศให้เลยครับผม โอ้ย มีหน้ากัดค่อยๆ ดูสิครับ เจอปลาป่วยแต่เช้าเลยวันนี้ กับมอนเตอร์สีเขียวครับผมไม้เดียวรู้เรื่องครับผม สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวปล่อยครับตอนนี้ โอ้เจอปลาผอมแต่เช้าเลยวันนี้ ขอบคุณมากครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมกบยางไทยโกอินเตอร์ครับผมหมายไต้หวันครับผม